แม่หนูอยากเป่าอ่ะ แม่เร็วๆอยากเป่า
เอาไม่ได้
โอ้โห
ใส่ก็ได้ อย่าไม่มีอะไรอ่ะ
เอวา
อย่าไปเล่นนิ่มเอาไปดิ
แบบวัดเนี่ยเขาดูที่เขาไม่ให้ใส่เสื้อดำชอบใส่พวกนี้
โอ้ ทำอะไรก็ไม่ดีเลย
นี่ของพระ
ยุดทำไมได้เลย วันพุธกันสิ
หัวหมูผลไม้9อย่าง ปู่ชีวก ชีวกจงมารับ สิ่งของเราไป ลูกได้มาแก้บนทำพิธี ให้พ่อปู่ชีวก
ข้าวหาย
ปู่ชีวก
ไม่ต้องไหว้ โตไม่เคยเอาของเล่นพอเล่น วันนั้นเอาตุ๊กตาเล่นพอเล่น ไปเมื่อวานนี้ไปของ
ของทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเลี้ยงในสถานที่นี้ขอให้ ลูกหลานที่อยู่ที่นี่ให้ได้โชคได้ลาภได้บุญบารมีให้มีต่อ ปู่ด้วย ลูกหลานได้บนเขาไว้
เอวา
ตอนนี้ก็มาแก้ให้แล้วแต่ไม่ได้ ไปถึงสถานที่ปู่อยู่ขอเรียกปู่เชิญตัวมานี่เด้อมารับของให้เพียงพอ ให้พร้อมกันกับ ที่
ไม่ได้มานั่งซักผ้าน้ำไหล
เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่สถานที่นี้เปิดทางให้ปู่ชีวกเข้ามาด้วยเด้อปู่ชีวกเข้ามาด้วยเด้อมาเพราะว่ามันอยู่ทางโน้นมันไกล ที่ลูกหลานได้บนไว้ขอให้เขาอย่าเจ็บอย่าไข้ทางรถทางเรือให้ตลอดปลอดภัยให้เจ้าที่เจ้าทางที่นี่ดูแล
แม่มาขนแม่มาไปอาบน้ำ น้ำไหลแล้วน่ะ
ให้ปู่ติดตามลูกหลานไปตลอดปลอดภัยอย่ามีอะไรเกิดขึ้นกลางทางให้เขาแก้ทุกสิ่งทุกอย่างการเงินการทองของเขาให้ดีขึ้นทางเจ็บทางข้าวก็ขอให้เขาหายวันหายคืนเด้อปู่เด้อเชิญตัวปู่มาเด้อ วันนี้ผลไม้9อย่างพร้อมกับหัวหมู ที่ลูกให้หมดที่หมดนี้ขอให้ปู่จงช่วยลูกหลาน มีโชค มีลาภ มีบุญบารมีด้วย
อันนี้อะไร นี่
โอ้ยเจ็บขา
แม่ แม่ อยู่ไหน อยู่ไหน
นี่ไงไปหาปู่เนาะให้มานี่เลยเนาะ
มานี่แหละปู่เพราะว่าวันนั้นมันไปยาก ปู่บอกให้กลางแจ้งตรงนี้แหละ
ที่เราจะแก้ให้ปู่นะ
ครบทุกอย่างนะครับ หมากวีภู เผาอ่อนผลไม้หัวหมู
ได้รับของแล้วเด้อทุกสิ่งทุกอย่างจากลูกหลานมาถวายให้ปู่นะ ระวังนะต่อไปจะลำบากนะเนี่ย
คนงานน่ะ
นี่เดินทางไกลได้ยังไงก็โดน
ปู่ช่วยก่อนเด้
โอ้ยจะปู่ช่วยยังไงเนาะจะปิดหูปิดตามันยังไง
แยกกันไปแยกกันไป
มาวิ่งกันเร็วๆ มาวิ่ง เร็วๆ
มันจะทำกันวิธีไหนเนาะ
มาวิ่ง พ่อ พ่อมาวิ่งกัน
ปู่จะช่วยมันแบบไหนดีเนาะเนี่ย
ต้องมีวิธีต้องมีวิธี
โอ้ผลไม้ถาดใหญ่เลยเนาะ
ชัดใหญ่เลย จะมาครบเรื่องทีเดียว
รถนี่เขาก็ถ่ายทะเบียนไว้แล้วนะรถคันที่เข้าออกเข้าออกเนี่ย รถที่รับคนเนี่ย จะทำกันแบบไหนเนี่ย สองกลุ่มเนี่ยนะ ถ้าทางนี้ไม่ยุบก็ต้องยุบอีกกลุ่มหนึ่งสองกลุ่มนี่ยังไงก็ต้องยุบ ปู่ท้าไว้เลย
หาทางเอาหาทางเอา
โอ้ยยากใจเนาะ ปู่จะช่วยพวกมันได้แบบไหนเนี่ย มึงนี่จะลำบากนะเงินจะไหลกัน
อย่าเพิ่งให้ไรปู่ให้หนูตั้งรักได้ก่อนพอจะ
โอ้ย
เอาอันเก่าหรือว่าอันใหม่
ตั้งรัก
ไหนลูก
เนี่ยอันเก่าที่ปู่เขียนไว้ดิ
ที่ปู่ให้ไว้65 67เนาะ
ครับ
โตนี่ได้ไหมลูก
ได้ได้
ล่างนี่ลูก
ได้
สามตัวปู่จะให้หางนึงนะ
ครับ แล้วบนอ่ะ
ให้บนนี่ลูกทั้งล่างทั้งบน
ครับ
อันไหนลูก
อันไหนติดดูดิลองดู
อันไหนเนาะเอาสีเขียวได้ไหมลูก
ได้ได้
ไว้ใหญ่นะปู่จะให้นี่มันออกแล้วลูกนะ วันนั้นนะลูกที่เขาถูกกันนะลูก ปู่จะให้ลูกนะ ตัดเล่นนะลูกตัวเนี้ยลูก ตัดเล่นดีๆลูก ตัวนี้ถ้าไม่เอา หก ถ้าไม่เอาหกเอาสองก็ได้ลูกนะ ถ้าไม่เอาหกมัน แต่ปู่มันจะมาตัวนี้นะ เลขล่างนี่ที่ปู่ให้ไว้นี่ ไม่เอานะลูกนะ เอาใหม่ลูก
ครับ47 41แล้วก็75
เนี่ยลูกนะ โอ้มั่นใจลูกสองตัวนี่ลูก
ปูดู 41กับ75วงเลยไปเลยตัวไหน
นี่ลูกนะ
วงสองตัวเลยไหม
สองตัวนี่ลูกปู่มั่นใจลูก แต่ตัวนี้
ขีดเลขหนึ่งตรงนี้แล้วมันมองไม่เห็นเนี่ย อะไร41
นี่ลูก
ครับ
นี่ลูกนะ
ธุระอยู่
ปู่ให้ลูกวันนี้ลูกหลานได้มาเลี้ยงหัวหมูให้ปู่แล้วปู่จะให้โชคให้ลาภผลไม้เก้าอย่าง
เอาก็บอกวัดธุระอยู่เออได้โอนไปให้เลยยังไม่ทันได้5
หมากพลู
โมงโอ้ย
หมากพลูแล้วก็น้ำเปล่า นี่ลูกนะ
เอาก็รู้อยู่ก็รอเขาคือกัน
บน 694 694ล่างปู่เคยให้ไว้65 67
ตอนนี้ทำธุระอยู่นี่นะโอ
ไม่เอาแล้ว
้ถ่ายรูปไปให้ดูก็คงไม่ดูเนาะ
ปู่ให้ใหม่ลูกให้47 41 75ปู่ให้สองตัวนี่ลูก เน้นสองตัวนี่ลูก41กับ75
ครับ
เลขล่างนะของปู่ชีวกหวยใหญ่งวดนี้ลูก
ครับ
ทำกันให้ดีนะลูกนะยังไงก็เงินไหลยังไงก็ ทำคำปู่ไว้
จ้ะ
ยาก และจะไหลก้อนใหญ่ด้วย รถทุกคันนี่ทะเบียนอยู่กับตำรวจหมดแล้วนะ
จ้ะ
ตอนนี้ลูก
อยู่กับ
นี่ก็ ยากเนาะ
คันนี้ส่วนมาก สิ่งผิดกฎหมายไม่ค่อยมีหรอกจ้ะ ส่วนมากจะมาอยู่คันนี้มากกว่า
เอาแล้วแต่เขา
เองเอาตัวให้รอดก็พอเนาะ
เพราะว่ามีคนไปรายงานเขาแล้วว่ารถคันเล็กอยากจะหนัก
ก็แล้วแต่เขาละจ้ะ
ถ้าโดนมารถเล็กหนักเขาก็ล้มปู่ ยังไงก็โดน
ปู่ช่วยไม่ได้เนี่ย
ปู่ช่วยไม่ได้หรอก ต้องรอทำหลวงพ่อ มึงอะมันเสียอย่างเดียว
เสียตรงไหนจ๊ะปู่
ของที่มึงก็ขัดกันเกินอยู่ที่ไม่เหลืออะไร
จ้ะ
ตอนนี้ลูกเต้าที่ได้ทำกันไว้ยังไม่ได้กิน
มันเขียนอันนี้รวดแล้ว หนูก็พยายามไปทำบุญทำทานให้เขา ก็ไปทำให้เรื่อยๆแหละจ้ะปู่เวลามีโอกาสไปวัดไปวาไป กรวดน้ำไอ้ทำบุญให้ วันนั้นวันพระใหญ่ก็ไปทำให้
ไปไหนก็ไปไหว้พระไปบอกกับเขา
จ้ะ
ที่ลูกได้ผิดพลาด
หนูก็กะว่าเดี๋ยวไปรอบนี้จะพาไอ้ดำไปลอดโบสถ์อีกแล้วก็
ไปขอโทษเขาที่ลูกได้ทำกับพ่อกับแม่คนไหนที่ได้ด่าได้แช่งเขา
จ้ะ
ไปขอเขาให้หมด
เสียงทำไมพัดลมไม่ออก
แต่ระวังตัวให้หนักเลย
ไป
จ้ะ
ยังไงก็เสียเงินยังไงก็ไหลนะ เนี่ยเดินทางไกลเนี่ยยังไงก็เป็น
ไปมาเหมามา
อ้าวแค่นี้ลูกเนาะ
ครับ
ไอ้ดำนี่
หนูจะปล่อยมันได้ไหมหนูเหนื่อย
ไม่ได้ ปู่ท้าเลยไม่ได้
ว่าจะเอายามาให้เจกให้ก็ไม่ได้เอามามัน
ไปทำที่บ้านแหละปู่ รับของนี่แล้วเดี๋ยวปู่ทำให้ได้ ปู่จะดูแลแบบไหนเนาะ
มันจะต้องไปเลี้ยงนู่นด้วยนะ
นั่นเป็นอะไรปู่
ยายย่อย
มึงพามันไป รักษาซะ
แต่ว่าวันนั้นน่ะมันพานไปโรง